หอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่ มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเพื่อนๆ เลยนี่ หอยเชอรี่ สอนอยู่ในสาจ้ะ สอนอยู่ในสา หลายแฮง มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดกินล่ะจ้ะนี่ หอยเชอรี่เพิ่นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ ปากกว้างๆ คมขนาดเด้อจ้ะนี่ เหยียบนี่ก็เป็นแผลย้อนละนี่ หอยเชอรี่ มีแต่หน่วยใหญ่ โอ้ย เป็นตาอันนี้ เป็นตาอ้วนเนาะ หน่วยใหญ่แฮงพี่น้องเพื่อนเลย หอยเชอรี่ อยู่นำสา นำอันห้วย นำฮ่อง น้ำหลายๆ นำห้วยนี่มันก็สิจับนำไม้นำอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่อยู่สา เอาแพสอน เอาปลาขะแยงสอน มันถืกแพ ได้เทิงอันนั้นหอยเชอรี่ ได้เทิงอันนั้นปลาซิวเนาะจ้ะเนาะ ลงในพร้อมอัน สอนบาทเดียวได้เทิงอันนี้เลยนี่ คุ้มค่าแฮง ปลาซิวเก็บออกแล้วจ้ะ มีทั้งปลาซิว มีทั้งกุ้งเนาะพี่น้องเพื่อนอยู่ในสา นี่ ได้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หน่วยใหญ่จังเลยนี่ ต้มแล้วก็มาจิ้มก้อยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมลง ใส่เครื่องครบรส โอ้ย แซ่บ ผู้เพิ่นบ่มักสุกเพิ่นก็ก้อยดิบเนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนมากเขาก็ก้อยสุกนั่นล่ะ ก็ต้ม ต้มแล้วก็มาจิ้มออกแล้วก็ซอย แล้วก้อย ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดคืออันบาร์บีคิว เพิ่นเสียบไม้ เพิ่นก็หมักรสดีรสหยังเนาะจ้ะ เพิ่นใส่ซอส เพิ่นก็ย่าง แต่ก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะเด้อ เห็นเขาเฮ็ดขายอยู่ มันก็เป็นความมักของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ หอยเชอรี่หน่วยใหญ่จังเลย โอ้ย สะออนแฮงพี่น้อง พุ้น หน้าเพิ่นเต็มจำบ่อมเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่สับกัน คุ้มค่าแฮงนี่ แต่ว่าคันได้ลงป่าเขานี่เป็นตาหน่ายแท้เด้อเด้อ กินเขา กินเขานี่เป็นตาหน่ายเลยนี่ คันหลายสะแท้นี่ นี่มันก็บ่ถึงขั้นว่าหลายเนาะจ้ะเนาะ มันก็พอมีแหน่เล็กน้อยอยู่นี่ ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่เฮ็ดหยัง แต่ละมื้อนี่ หาแต่แนวนั้นแนวนี้มาให้พี่น้องเพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็บักหอยเชอรี่ล่ะนี่ หอยเชอรี่ แมลงวันเพิ่นก็ตอมดีดี ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ